สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าความริษยาไม่ใช่ปัญญาของเบื้องบนนะครับ ความริษยาเป็นปัญญาของมารซาตานที่ทำลายล้างนะครับ คำนี้ ยากอบบทที่3ข้อ 14ถึง16 บอกว่าแต่ถ้าท่านมีใจริษยาหรือมักใหญ่ใฝ่สูงปัญญาเช่นนี้ไม่เหมือนปัญญาที่อยู่เบื้องบนแต่เป็นปัญญาของโลกเพราะว่าที่ใดที่มีความริษยาที่นั่นก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับ พอได้ยินคำว่าริษยานึกถึงละครทีวีเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าความริษยานั้นเป็นอำนาจแห่งการทำลายล้างนะครับเป็นสิ่งที่ขัดกับพระลักษณะของพระเจ้า สาเหตุอาจจะเป็นมาจากการที่เราต้องการในสิ่งที่เราไม่มี หรือในบางกรณีก็เกิดจากความกลัวหรือ การถูกแย่งหรือการถูกแทนที่ในความสัมพันธ์หรืองานของเราก็อาจจะเป็นไปได้ เพื่อเราจะได้มีชัยชนะต่อทัศนคติของการริษยานี้นะครับเราต้องทำแบบนี้ครับประการแรกก็คือ หากเรามีท่าทีแบบนี้คือมีจิตใจริษยานะครับเรา ต้องยอมรับว่าเรากำลังขัดแย้งกับพระเจ้าแล้วเพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่พระลักษณะของพระเจ้าเลยนะครับ เราควรที่จะสารภาพท่าทีนี้เมื่อเกิดขึ้นในจิตใจของเราว่าเราผิดต่อพระเจ้าแล้วนะกลับใจใหม่แล้วก็หันหลังจากสิ่งเหล่านั้นเสียนะครับ ต่อมาคือก็ให้เราเขาเรียกว่าอธิษฐานและขอบคุณเขาด้วยความจริงใจสำหรับคนที่เราไปริษยาเขานะครับก็คือเราต้องแสดงออกด้วยความชื่นชมสำหรับชีวิตของเขาที่เป็นพระพรต่อเราอย่างจริงใจ แล้วความหนักใจของเราที่ไม่สบายใจมันก็จะถูกหยิบยกไปเองนะครับ มากกว่านั้นก็คือว่าเราต้องไม่เป็นเพียงแต่ไปแสดงออกว่าชื่นชมแต่เราต้องหาวิธีการไปทำดีต่อเขาด้วยโดยที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของตัวเองนะครับโปรดจำไว้ว่าการทำดีต่อคนอื่นเนี่ยเราจะชนะความริษยาได้เนี่ยเราต้องจำเป็นต้องไม่คิดถึงแต่ความรู้สึกของเราเพียงอย่างเดียว สิ่งหนึ่งในบรรดาที่เป็นประโยชน์กับเรามากในการมีชัยชนะต่อใจริษยาแบบนี้ก็คือว่า เราต้องกลับไปจดจ่อสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของเราครับ สิ่งนั้นจะเป็นการที่ดึงเรากลับมาสู่เส้นทางที่พระเจ้าเลือกไว้ให้กับเรา พระเจ้ามีสิ่งดีไว้สำหรับเราทุกคนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราไปมองสิ่งอื่นก็เลยทำให้เราพลาดจากการอวยพรที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากจิตใจของเราไปต้องการสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา หากเราปิติยินดีในวิถีทางที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราในเอเฟซัสบทที่2ข้อ10พูดอย่างนี้นะบอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าคือพระเจ้าสร้างเรามานะฮะ ในฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อประกอบการดีไม่ใช่ริษยาประกอบการดีซึ่งดำริไว้ล่วงหน้าให้เราทำแสดงว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดำริไว้ให้กับเราอยู่แล้วที่ดีกว่านะครับหากเราเข้าใจแบบนี้เราจะมีความสุขครับเพราะเราความต้องการของเราก็จะเป็นไปทางแนวเดียวกันกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการมอบให้กับเราอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับให้มองดูสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราและให้เราขอบคุณพระเจ้าในวิธีของพระองค์และเราจะมีความสุขในสิ่งที่เราเป็นเรามีและเราสามารถและเราจะไม่อิจฉาริษยาใครทั้งสิ้นเราจะภาคภูมิใจแม้ว่าของประทานเราไม่เป็นเหมือนของประทานคนอื่นหรือสิ่งที่เรามีเราสามารถไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าในความเป็นตัวเราก็มีคุณค่ามากยิ่งสำหรับสายพระเนตรของพระเจ้านะครับเราไม่ริษยาแต่เราจะขอบคุณและชื่นชมยินดีสำหรับเพื่อนที่ทำให้พระวรกายของพระเจ้าได้รับพระเกียรติครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้ร่วมกันสวัสดีครับ